ตอนนี้สินค้ามาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะมาเช็ค อุปกรณ์ต่างๆที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ อันนี้จะเป็นคู่มือนะครับ วิธีการประกอบก็จะอยู่ในนี้นะครับ ต่างๆ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ อ่า ภาพรวมก็จะเป็นในส่วนของสีดำนี้นะครับ เป็นที่ยืนด้านบนนะครับ เป็นส่วนตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็สีเหลืองๆสี่ชิ้นจะเป็นข้อต่อตรงนี้นะครับ ข้อต่อระหว่างคานด้านล่างกับเสากับตัวบันไดนะครับ ก็จะมีสี่ชิ้น ตัวนี้เป็น เหมือนตัวค้ำนะครับ เป็นขาค้ำที่หมุนได้ครับ ด้านนอกสุด ต้องเอาประกอบกับฐาน สีดำสี่ตัวนี้นะครับ ยึดด้วยหกเหลี่ยมในนี้นะครับ สีฟ้าหนึ่งสองสามสี่ สี่ชุดนะครับ แล้วก็ในส่วนน็อต มีทั้งหมดยี่สิบแปดชิ้นนะครับ ส่วนอันนี้เป็นล้อ ข้างในมันก็ยืดได้ ตัวล้อก็สมบูรณ์นะครับ ไม่มีแตกหัก อันนี้ก็จะเป็นตัวบันได ที่ทำสีแดงไว้นะครับ ทั้งสองอันก็คือเอาไว้พาดคานตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้พาดด้านก็จะเป็นด้านบนนะครับ อันนี้ก็คือตัวที่เอาไว้ประกอบกับตัวสีเหลืองเมื่อกี้นะครับ สองชิ้น ส่วนตัว เสาสีเหลืองต่างๆก็ จะมีสีดำนะครับ สี่ตัว สีดำนะ สติกเกอร์สีดำ อันนี้ก็จะติดไว้ฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็สีเขียวจะได้หกชิ้น สีม่วงสองชิ้นนะครับ วิธีการประกอบดูตามนี้เลยนะครับ สินค้า ไม่มีตำหนินะครับ อุปกรณ์ครบถ้วนพร้อมจัดส่งนะครับ